อย่างนี้
มาบอกแม่สิทำไมแม่ต้องใส่แว่นตา ฮะ น้องเฌอ ทำไมแม่ต้องใส่แว่นตาน่ะลูก
มันจะไม่เห็นหู
ไม่เห็นหุ่งคืออะไรอ่ะลูกฮะ เนี่ยทำไมแม่ต้องใส่แว่นตาเนี่ยเอาออกได้ไหมคะ
ออกไปไม่ได้
ทำ
ออกไม่ได้
ทำไมเอาออกไม่ได้ล่ะคะ แม่เอาออกแล้วนะเนี่ยแว่นตาเนี่ยแว่นตาอะไรเนี่ยฮะ แม่เอาออกนะคะ แม่เอาแว่นตาออกนะคะ
ไม่เอาออก
ทำไมล่ะคะ เนี่ยแม่จะใส่ทำไมคะเนี่ย นี่แหละแม่ก็เอาออกได้นี่ น้องเฌอ เอาลูก
อืมใช่ ใช่เนี่ย
ใส่ทำไมคะ ใส่ทำไม ใส่ทำไมบอกแม่ก่อน
ก็ไปเห็นหู
ฮะ
ก็ไปเห็นหู
ทำ อะไรนะคะ